สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่กับช่อง OY Channel เด้อจ้า มื้อนี้ได้ตัวต่อมา สิพาไปแกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม ไปเบิ่งวิธีทำวิธีเฮ็ดนำกันจ้า อันดับแรกเราก็เอาต่อที่เราซื้อมาจากตลาดเด้อจ้านี่ มาแกะๆ เอาแต่โตมัน เป็นตัวอ่อนต่อหัวเสือจ้า จากนั้นเราก็ค้างหม้อ ใส่เครื่องแกง พริก หัวหอม ตะไคร้ กระเทียม ตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไป คั่วให้หน่อไม้ส้มสุกดีเด้อจ้า คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันสุก แล้วเราก็ใส่ตัวอ่อนต่อลงไปจ้ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าเด้อจ้าลงไป แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ จนเดือด แล้วก็เริ่มปรุงรสจ้ะ โดยใส่ผงชูรส เกลือ แล้วก็น้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่สามอย่างนี้พอ ใส่ลงไปแล้วก็ชิมเบิ่ง คันรสชาติแซ่บแล้วเราก็ต้มต่อไปจนหน่อไม้ส้มกับตัวต่อเนี่ยสุกดีจ้ะ จ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้ว เราก็เอาผักอีตู่ลงไปใส่จ้ะ แล้วก็คนให้ผักอีตู่สุก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สิเฮ็ดเมนูใดอีก รอติดตามเด้อจ้า